ผมมีมัน15ไร่ครับ
5 ไร่และอย่างอื่น
อย่างอื่นก็ข้าว20ไร่เป็นข้าวเจ้าได้20ไร่ข้าวเหนียว15ไร่ครับ
รวยเลยสิ
ฮะ
ข้าวปีนี้ได้เยอะเลยส่วนต่าง
ก็
ได้กี่ตังค์
ได้เขาให้
70,000 ได้ไหม 60,000
ได้10,000ครับผม20ไร่นะ
20 ไร่ข้าว
มันเป็นไร่ละ500ใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ปลูกเขาเนี่ยก่อน
ปลูกข้าวเหนียว
ปลูกข้าวเหนียวจักไร
ข้าวเหนียว15ไร่ข้าวเจ้าเนี่ย5ไร่เป็น 20 ไร่
อ๋อข้าวเหนียว15 ไร่ข้าวเจ้าเรากับมันล่ะ
มัน15ไร่ครับ
ได้เงินประกันรายได้ยัง
มันนี่ยังไม่ได้เลยครับแต่ข้าวเนี่ยได้แล้ว
ได้กี่ตังค์
หนึ่งรอบ ได้10,000เลยครับ ได้ไร่ละ500
เกิน ไม่ใช่ไร่ละ500ค่าส่วนต่างประกันรายได้
นะ ผมก็คิดว่า เขาให้ไร่ละ 500นะ
ไอ้นั่นต่างหากไอ้นั่นต่างหาก
เหรอ
ไร่ละ500นี่ต่างหาก
เนอะ
แต่ว่ามีเงินส่วนต่างจากประกันรายได้ข้าวเหนียวนี่ได้ตั้งหลายตังค์อ่ะปีนี้
อ๋อ
นี่ได้
ผมก็ไม่เข้าใจเนาะ
ผมเดาว่าอย่างน้อย 3-4 หมื่น 2-3 หมื่น
ผมไม่เข้าใจนะผมก็คิดว่าเป็น
เดาเอา
เขาคิดให้ไร่ละ500ก็เข้าใจแบบนี้นะ
ไม่อันนั้น ต่างหากให้ไร่ละ500แต่ว่ามีเงินส่วนต่าง
ครับครับ เอาก็ขอบคุณรัฐมนตรีมากๆนะครับครับ
หลายหมื่น หลายหมื่นไปเปิดบัญชีดู เมียไปเก็บหมดแล้วมั้ง ไม่กล้าบอกอีก ป้า มีกี่ไร่ครับทำอะไรบ้าง
ก็ปลูกยาง15 ไร่
ปลูกยาง15 ไร่อ๋อปลูกยางพาราเหรอ
ปลูกอ้อย ค่ะ
อ๋อทำยางอะไรก้นถ้วย
ปลูก ค่ะ
แล้วก็อะไรอีก
อ้อย6 ไร่
อ้อย6 ไร่แล้วอะไรอีกครับ
ค่ะ ข้าวก็6 ไร่
ข้าว6 ไร่ ยางมีเงินโอนมาแล้วหรือยัง
15
ขึ้นทะเบียนหรือเปล่า
ขึ้นค่ะ
ขึ้นแล้วบัตรเขียวหรือบัตรชมพู
ค่ะ บัตรเขียว
บัตรเขียวก็มีเงินโอนเข้ามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ได้กี่ตังค์เคยรวมตังค์ไหม
ขอบคุณค่ะ
เคยรวมตังค์ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
นี่ประกันรายได้ไม่เคย
ค่ะ
ไม่กล้ารวมกลัวเขารู้ว่ารวย
ไม่รู้
ครับ
หลายๆได้เนี่ย
โอเค วันนี้ผมกับ กระทรวงพาณิชย์นะครับ ได้มาติดตาม สถานการณ์ราคามันสำปะหลัง ที่จังหวัดอุดรธานีกับหนองบัวลำพู ซึ่ง ที่นี่ก็เป็น โรงมันหรือว่า เป็น โรงที่ส่ง มันเส้น ออกนอกนะครับเพื่อไปทำเอทานอล ซึ่ง หัวใจสำคัญก็คือมาติดตามสถานการณ์ราคาหัวมันสด ที่เชื้อแป้ง 25% ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีความพยายามที่จะร่วมมือกันกับสมาคม มันสำปะหลังต่างๆร่วมกับกรมการค้าภายในกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่จะหาทางยกระดับราคาให้สูงขึ้นมากว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่ มีการซื้อขายกันที่ลานมันตกกิโลละ2 บาท 2 บาท 10 ประมาณนั้นว่าจะทำอย่างไรให้ราคาสูงขึ้นมาได้กว่า ก่อนหน้านี้ที่เป็นอยู่ สุดท้ายก็ได้มีการหารือร่วมกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับสมาคมผู้ส่งออกเกษตรกรนะครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าจะทำบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการที่จะช่วยกันยกระดับราคานั่นก็คือว่า สัปดาห์นี้ จะพยายามยกระดับราคาการรับซื้อหัวมันสดที่เชื้อแป้ง 25% ให้ได้สักประมาณ 2 บาท 40 แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้สัปดาห์ต่อๆไปก็ขยับขึ้นไปเป็น 2 บาท 45 2 บาท 50 นะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าสถานการณ์ขณะนี้ก็ดีขึ้น มีการรับซื้อราคาหัวมันสดที่เชื้อแป้ง 25% ตามมาตรฐานเนี่ยที่กิโลละประมาณ 2 บาท 40 ในขณะนี้บางแห่งก็ 2 บาท 45 ก็มีนะครับก็ถือว่ามาตรการเริ่มได้ผล สิ่งที่จะต้องทำถัดจากนี้ไปก็คือผมได้สั่งการให้พาณิชย์จังหวัด ทุกจังหวัดที่มี มันสำปะหลัง ได้ติดตามตรวจสอบ บังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัด ประการที่หนึ่งก็คือมันสำปะหลังนี่เป็นสินค้าควบคุม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องปิดป้ายราคารับซื้อ ให้ชัดเจนว่าเกษตรกรจะสามารถนำหัวมันสดเนี่ยมาขายได้ในราคากิโลละเท่าไหร่ที่เชื้อแป้ง 25% เหมือนที่นี่ก็มีป้าย รับซื้ออยู่นะครับที่เชื้อแป้ง 25% ว่ากิโลละเท่าไหร่นะครับ สำหรับที่นี่ก็กิโลละ 2 บาท 40 ที่เชื้อแป้ง 25% อันนี้ก็เพื่อให้เกษตรกรได้รับทราบ ไม่ใช่เข้ามาถึงแล้วถึงรู้ว่าโลเท่าไหร่แล้วก็ผีถึงป่าช้าก็ต้องขาย นะครับและต้องบังคับใช้มาตรการนี้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ เพราะว่าทราบว่าขณะนี้มีบางจังหวัด ไม่ปิดป้ายราคารับซื้อหรือบางโรงก็ปิดบ้างไม่ปิดบ้างอันนี้พาณิชย์จังหวัดจะต้องไปดำเนินการบังคับใช้กฎหมายด้วยเคร่งครัดเพื่อให้เกษตรกรได้รู้ว่าเขาจะขายได้เท่าไหร่เขาจะขายหรือไม่ขายอันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สองขณะนี้ ราคาแอลกอฮอล์เอทานอลในตลาดจีน ค่อยๆขยับตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้ สามารถมารับซื้อหัวมันสดจากเกษตรกรในประเทศได้ราคาดีขึ้น สอดคล้องกับราคาแอลกอฮอล์หรือเอทานอลที่เมืองจีนที่ค่อยๆขยับตัวสูงขึ้นแต่เกิดติดปัญหาก็คือผู้ส่งออกของเราบางรายไปตัดราคากันเอง ทำให้สุดท้ายแทนที่จะส่งออกได้ราคาดีก็ได้ราคาไม่ถึงราคาที่ควรจะเป็นแล้วก็มากดราคาเอากับเกษตรกรตรงนี้คุยกันชัดหมดแล้วว่า บริษัทที่จะส่งออกเอทานอลได้เนี่ย หรือแอลกอฮอล์ได้นั้นต้องเป็นสมาชิกสมาคม ผู้ส่งออกเพราะฉะนั้นถ้ารายใดไปขายตัดราคาก็จะให้สมาคมมีมาตรการไล่ออกจากสมาชิก ก็แปลว่าต่อไปนี้ท่านก็ส่งออกไม่ได้อันนี้เป็นข้อตกลงร่วมกันในการทำ MOU ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะต้องติดตามต่อไปว่าสถานการณ์ราคาจะขยับขึ้นไหมแต่มาถึงณวันนี้ก็เริ่มขยับตัวดีขึ้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ขอเรียนให้รับทราบว่าเป็นนโยบายกระทรวงพาณิชย์ที่ต้องการให้ราคาขยับและสำคัญมาตรการที่3ก็คือว่า มีการลักลอบนำเข้า มันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านอันนี้ผมได้ พูดในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาขอความกรุณาท่านนายกช่วยสั่งการให้ฝ่ายความมั่นคง ศุลกากรและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ได้ดำเนินการเคร่งครัด กับการนำเข้า โดยไม่ให้มีการลักลอบต้องเข้ามาถูกกฎหมายเท่านั้นไม่เช่นนั้นก็กลายเป็นลักลอบนำเข้าหัวมันราคาถูกเข้ามาแล้วก็มากดราคามันจากเกษตรกรในประเทศไทยซึ่งอันนี้ท่านนายกก็สั่งการให้ในที่ประชุมครม.ไปแล้วนะครับนี่ก็คือ3มาตรการที่ดำเนินการ นอกจากนั้นก็ยังมีมาตรการถ้าช่วงไหนที่ราคา หัวมัน หรือมันออกมาก ก็ให้มีมาตรการชะลอขายได้นะครับโดย กระทรวงพาณิชย์ก็มีเงินช่วยดอกเบี้ย3%สำหรับการ เก็บมันไว้อย่าเพิ่งขาย แต่ว่ารู้ว่าเมื่อท่านเก็บไว้ท่านมีภาระต้นทุนก็ช่วยดอกเบี้ยเงินกู้ 3% นะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรสถาบันเกษตรกรหรือ โรงมันก็ตาม อันนี้ก็จะเป็นมาตรการต่างๆที่จะมาช่วยกันดำเนินการในช่วงระยะเวลานี้ ก็ ขอเรียนให้ทราบว่ากระทรวงพาณิชย์ก็จะพยายามดูแลเกษตรกรให้ดีที่สุดร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับแต่ถ้าสมมติราคาก็ยังไม่สามารถที่จะทะยานขึ้นไปได้ ต่ำกว่ากิโลละ 2.50 บาท ณเชื้อแป้ง 25% กระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรก็ยังมีนโยบายประกันรายได้เกษตรกร นั่นก็คือว่าเราจะประกันที่กิโลละ 2.50 บาท ที่ เชื้อแป้ง 25% แต่ถ้าตกลงมาเหลือ 2.30 บาท ก็จะมีส่วนต่าง 20 สตางค์อันนี้ ก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธกส.ของเกษตรกรชาวไร่มันที่มาขึ้นทะเบียนไว้โดยอัตโนมัติในทันทีเพื่อช่วยชดเชยส่วนต่างให้เกษตรกรสามารถขาย มันสำปะหลังที่เชื้อแป้ง 25% ได้ในราคา 2.50 บาทได้ในรายได้ไม่ใช่ราคาราคามันก็ต้อง 2.30 บาทแต่มีรายได้ 2.50 บาทตามรายได้ที่ประกัน นะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดที่ขอเรียนให้ทราบครับ
แนวโน้มในอนาคตเป็นยังไงบ้างครับท่านครับราคามันสำปะหลังเนี่ยครับ
ขอสอบถาม
จากการประเมินนะครับ ทั้งหมดมันก็จะขึ้นอยู่กับราคาเอทานอลด้วยแล้วก็ราคาแอลกอฮอล์ที่ตลาดจีนซึ่งถือเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของไทยถ้าตรงนั้นขยับขึ้นโอกาสที่ราคามันจะสูงขึ้นตามไปด้วยก็มีความเป็นไปได้สูงแต่สำคัญก็คือถ้ามันตกลงมาราคามันก็จะต้องตกลงมาตามแต่อย่าให้มีการบิดเบือน ตลาดในลักษณะขณะที่เอทานอลราคาสูง แต่ก็อย่ามากดราคารับซื้อหัวมันจากเกษตรกรในราคาต่ำถ้าอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องจึงได้มีมาตรการย้อนไป 4-5 ข้อที่ผมเรียนเมื่อสักครู่แล้วนะครับ
ถือว่าเป็นมาตรการเร่งด่วนใช่ไหมครับ
ก็เป็นมาตรการที่ต้องเข้ามาช่วยแก้เพราะว่ามันก็เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
ค่ะสถานการณ์ส่งออกไปต่างประเทศเป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ที่จีนมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
สถานการณ์ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาใหญ่ในภาพรวมก็คือตู้คอนเทนเนอร์
ขาดแคลน
ไม่พอ
อืม
นะครับแต่ว่ามันไม่พอทั้งโลกตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเราก็พยายามแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่อะไรที่ส่งออกไปไม่จำเป็นต้องใช้ตู้คอนเทนเนอร์ก็หันไปใช้ bulk นะครับแทนอย่างเช่น มันสำปะหลังที่เป็นกองกองอยู่เนี่ยอันนี้ก็ลงเรือ bulk แทนนะครับไม่ต้องไปเบียดเบียนตู้คอนเทนเนอร์โดยไม่จำเป็น ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ประชุมร่วมกับผู้ส่งออก ประชุมร่วมกับผู้ผลิต ทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคการเกษตรทุกฝ่ายคุยกันแล้วว่าเราจะใช้แนวทางนี้ส่วนตู้ถ้าหาเพิ่มมาได้จากไหนก็จะเร่งรัดดำเนินการนะครับแต่อะไรที่ไม่ต้องใช้ตู้ก็อย่า โดยไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงไม่ใช้จะได้เหลือไว้ให้สินค้าอื่นเขาส่งออกได้ ตัวเลขส่งออกก็ดีขึ้นนะครับ เดือนธันวาล่าสุดเนี่ยเป็นบวกแล้ว คือบวก 4.27% ซึ่งถือว่าตัวเลขส่งออกของไทยเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดประเทศหนึ่งเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันติดลบติดลบแล้วค่อยติดลบน้อยลงน้อยลงมาจนกระทั่งถึงพฤศจิกาแล้วพอมาธันวาเป็นบวกแล้ว ก็ทำให้ทั้งปีลบแค่ 6% จากที่เคยคิดว่าคงจะลบตั้ง 7 8 9 10% ตอนนี้ก็ถือว่าตัวเลขที่ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจปีหน้าถ้าสถานการณ์โควิด เบาลงก็โอกาสที่เราจะกลับไปเป็นบวก ทั้งปีก็มีความเป็นไปได้สูงครับขอบคุณ
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดร
ก็ จังหวัดหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูครับครับ
ค่ะ ดิฉันเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะก็อยากเรียนถาม
ตำบล
ตำบลกุดจิกอยากเรียนถามถ้า
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองตำบลกุดจิต
ตำบลกุดจิกค่ะ
ฮะ
ตำบลกุดจิก
กุดเจ็ด
กุดจิก
กุดจิต
กุดจิกจิก
กุดจิก
จอจานสระอีกอไก่นี่แหละนาย
ตำบลกุดจิกแล้วหมู่บ้านชื่อ
ค่ะ หมู่บ้านโนนสว่าง
โนนสว่างหมู่ที่
ค่ะ หมู่ที่7ก็เลยอยากเรียนนายว่าอยากเรียนถามว่า ชาวเกษตรกรอยู่ที่บ้านเราเนี่ย มันเป็นเกษตรรายย่อยค่ะไม่ใช่ เกษตรไอ้ที่เป็นชาวนาปลูกอ้อยปลูกมัน
รายใหญ่ไม่ใช่เกษตรแปลงใหญ่
ค่ะก็พวกฉันเป็นกลุ่มแปลงใหญ่อยู่ค่ะ
หรือเป็นเกษตรรายย่อย เป็นแปลงใหญ่รายย่อยที่ไปรวมเป็นแปลงใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากถามนายว่าราคามันอยู่เดี๋ยวนี้ก็พอใจอยู่
ครับ
ค่ะเพราะว่าเราแต่ก่อนเราไม่ถึงขนาดนี้เนาะ
ครับครับ
ทั้ง
ก็แค่ 2 บาทติดๆหรือบาท 90 บาทอะไรเงี้ยนะครับ
แล้วแต่ก็ ค่ะแล้วก็ อะไรทุกวันนี้มันก็โควิดเนาะนายแต่เดี๋ยวนี้ก็อยากเรียนถามนายว่า
ครับ
หนึ่งค่ะ หนึ่งเนาะเกษตรรายย่อยเนี่ยเพราะว่าอยากให้นายเนี่ย ทำไปเรื่อยๆส่วนต่าง
ใส่หน้ากากนิดนึงค่ะ
ว่าใส่หน้าต่างกากเรียนถามนายว่าอยากให้นายทำไปอีกส่วนต่างเนี่ยเกษตรกรรายย่อยเนี่ยเขาภูมิใจมากที่นายทำแบบนี้
อ๋อ ครับครับ
แต่ก่อนยังไม่มีแบบนี้เนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยฉันเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้นำก็เลยอยาก
อ๋อ
พูดให้นายมีกำลังใจว่าชาวเกษตรกรนี่ปลื้ม
อ๋อขอบพระคุณมากขอบคุณมาก ครับ
ขอให้นายทำไปอีกหลาย
ครับ
ปีอีกเถอะเนาะ
ครับครับครับ
แต่เดี๋ยวนี้ชาวเกษตรกรไร่มันเนี่ยก็ภูมิใจแล้วล่ะนายแค่นี้ก็ภูมิใจแต่แล้วแต่เกษตรกรเขาจะทำยังไงจะแป้งมันดีไหมหรือว่าหลายไร่ไหมแต่เราเป็นพืชหมุนเวียนเนาะบางคนก็ใส่อ้อยบางคนก็ใส่ไร่มันเนาะ
ครับ อ่า ครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้หันมาไร่มันหลายแล้วล่ะนายเพราะว่าต้นทุนมันน้อยอยู่มันไม่ใช่มากเหมือนกับอ้อยค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค
นี่แหละก็เรียนถามนายแค่นี้ค่ะอยากให้นายทำแบบว่าส่วนต่างให้มีค่ะอยากให้มีประกันรายได้ต่อ
ประกันรายได้ต่อ ส่วนต่างคือประกันรายได้ต่อ
ให้ชาวนามีกำลังใจทำงาน
ครับ
ค่ะทำ เพื่อครอบครัวนั่นแหละนาย
นั่นแหละดีแล้วดีใจด้วย
ทุนหมุนเวียนค่ะดีใจนะ
ครับ
ค่ะที่นายทำแบบนี้ฉันก็ดีใจค่ะ
ดีใจด้วยที่พอใจ ครับครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอ
ก็จะทำต่อ
นายมีเรียนถาม
ขอบคุณที่ทำให้มี
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ประกันรายได้ที่มีส่วนต่างนะครับ
ครับ
ได้แล้ว ได้แล้วครับ
ตอนนี้ได้จริง
ครับได้จริงแล้ว
โอนเงินเข้าบัญชีได้จริง
ได้แล้วได้แล้วครับ
ปลูกอะไรครับ
ธันวาครับ
ที่9 ธันวาค่ะ
ไม่ปลูกอะไรปลูกอะไร
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวข้าวอะไรครับ
ครับ ข้าวเหนียว15 ไร่ข้าว
ข้าวกอ
ข้าวเหนียว 15 ไร่ได้แล้วใช่ไหม
เจ้า5 ไร่ ได้แล้วครับได้แล้วได้
อ๋อเช็คไปแล้วว่าได้แล้วตะกี้บอกไม่ได้
เช็คดูแล้วครับ มันยังไม่ไปปรับบัญชีดู
ผมจำได้แต่เช็คแล้วได้
มัน
บอกแล้วระวังเมียเก็บไว้
ไม่รู้ครับ
ดีใจค่ะ
ก็อยากเรียนถามท่านอย่างนะครับ ของแปลงใหญ่เนี่ยของรัฐบาลจะอุดหนุน
ช่วยเหลือ
3 ล้านช่วยเหลือ3 ล้านให้เกษตรกรทำ
กลุ่มแปลงใหญ่
กลุ่มแปลงใหญ่นะครับ
แล้วไงครับ
ผมก็อยากให้เร่งด่วนด้วยครับ
โอเคติดตรงไหนแปลงของลุงแปลง
มันคนละอย่างกัน
ครับ
ของลุงแปลงไหนไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกกระทรวงเกษตรให้
ว่าค่ะ
แปลงไหน
เรื่องเกษตรกับ
ตรงไหน
แปลงใหญ่ครับที่
แปลงใหญ่จังหวัดหนองบัว
ตรงไหนชื่ออะไร
ตำบลกุดจิกครับ
เกษตรจังหวัดอยู่ไหนครับ มา
นั่นแหละก็
ชื่ออะไร
ชื่อกลุ่ม
กลุ่มอะไร
สำปะหลังแปลงใหญ่ครับ
มัน
อย่าบังมานี่
สำปะหลังแปลงใหญ่
ชื่อกลุ่มเกษตรกร
ครับ
มันสำปะหลังแปลงใหญ่
ครับ
ที่
กำลังเริ่มนะครับเดี๋ยวนี้
อ๋อเพิ่งเริ่มจะจัดตั้งใช่ไหมอ๋อดีมาก
แต่ต้ องรอที่3 ล้านที่จะ สนับสนุนรัฐบาลจะสนับสนุนมานะ
มีสมาชิกกี่คนที่จะมารวม
เดี๋ยวนี้ 48แล้วค่ะ
50ไหม
ไม่นี่อันนี้อันเดียวกัน
48 ไหม
อันเดียวกันนั่นแหละค่ะ
ป่ะอ๋อ โอเคนี่เป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
นี่เป็นเด็ก
เป็นอบต.
อ๋อคิดว่า
ก็อยากเรียนนำเสนอนายนี่แหละค่ะเพราะว่า
โอเคอ้าวกี่คนที่จะมารวม
มันเป็นกลุ่มเข้มแข็งแล้ว
กี่
48แล้วค่ะ
48อ้าว
ค่ะ 48 คนแล้วแต่ยังไม่คงเดิมนะ
ปกติต้องกี่รายถึงจะเข้าเกณฑ์
ขออนุญาตกลับเรียนท่านรองนายกครับ
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวให้เกษตรจังหวัดพูดนิด
มีสมาชิกอีกค่ะ
กลุ่มนี้ได้จัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
และได้เงื่อนไขของการขอรับการสนับสนุนงบ400,000 ล้าน จะต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ซึ่งขณะนี้ได้จดเป็นนิติบุคคล โดยจัดตั้งเป็น
ไปแล้ว ค่ะ
หจก.เรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างการรับการ
อ๋อ
ดำเนินงาน
อนุมัติงบประมาณมาสนับสนุน ซึ่งกลุ่มนี้ขอไป3 ล้าน เพื่อที่จะทำลานรับซื้อแล้วก็เครื่องสับ
เครื่องจับ
และก็อะไรนะตาช่างครับ
ช่างแต่ช่าง
อ๋ออันนี้สำหรับทำมันโดยเฉพาะ
รอเงินอยู่ครับ
ค่ะ
48 ราย
ครับผม
อนุมัติอะไรหมดแล้วรอตังอย่างเดียว
ใช่ครับผม
แล้วไปติดอยู่ตรงไหน
ติดอยู่ที่ส่วน
เงินกู้หรือติดต้องใช้งบเงินกู้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วไงครับ
ผ่านทราบว่าผ่านสภาพัฒน์เรียบร้อยแล้ว ครับผม รอจากส่วนกลางอนุมัติโอนเงินเข้าบัญชีครับ
ได้ยินเกษตรอำเภอพูดว่าอย่างนี้นายว่าวันที่15หรือว่าประมาณที่15กุมภาพันธ์นี่แหละเขาจะโอนเงินให้
เขาจะได้นะ
ค่ะถ้ามันวันที่ 10กว่ากุมภาไม่ได้ขอ
อ้าวโอเค
ให้นายช่วยหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมช่วยเกษตรจังหวัดตามให้นี่ใหญ่กว่าเกษตรอำเภอ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็นั่นแหละก็ฝากนายด้วยฝากนายด้วย
นี่ก็
ครับผม
เกษตรจังหวัดก็รู้แล้วล่ะ
เดี๋ยว วันที่15นะตามให้ได้แล้วรายงานผมด้วยว่าได้หรือไม่ได้
ครับผม
รายงานไม่ต้องเป็นหนังสือรายงานด้วยวิธี โทรศัพท์ไปแจ้ง โทรศัพท์แจ้ง โทรศัพท์แจ้ง
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวโป้ยประสานให้โป้ยเขต 1ค่ะ
อ้าวแจ้งโป้ย
แจ้งโป้ยนะคะ
รู้จักกันไหม
<laughs> ค่ะ
โป้ยชื่อจริงชื่ออะไร
ค่ะกมลพรนะคะ
กมลพร
ค่ะ
นามสกุล
จารุชัยกุลค่ะ
จารุชัยกุล
ค่ะ
อ้าวโป้ยโทรไปแจ้งเลขาอัพ
ได้ค่ะ
ว่าได้หรือไม่ได้หรือติดอะไรวันที่15แต่
โอเค
เกษตรจังหวัดต้องช่วยโทรบอกหน่อย
ครับผม
ได้ค่ะ
จะได้ไม่ต้องตอบหนังสือเสียเวลาเป็นเดือน
ขอเบอร์โทรท่านนะครับ
จะได้เสร็จ
091 515 5496ค่ะ 5496นะคะโป้ยนะคะ ได้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวยังไงโป้ย
โป้อยู่หนองบัวลำพูใช่ไหม
นำวภูเก็ต1เลยค่ะดูแลตรงนี้เลยค่ะใช่ค่ะ
โอเค โอเคถ้าไม่ได้ก็ช่วยแจ้ง
คนเดียวกัน
นี่เกษตรจังหวัดละ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่ได้จะบอกเกษตรประเทศ
ไอ้ท่านครับไอ้ตัวโครงการเงินกู้นี้มันจะมีห้วงเวลาประมาณมีนานะฮะตัวโครงการมันจะจบประมาณมีนา
ฮะ จะจบมีนานี่เขาบอก15 กุมภาได้ต้องช่วยตามด้วย
ก็อาจ
คุณต้องไปช่วยตามให้เลยชื่ออะไร นะ
ครับ
ตามให้เลยอีกทางหนึ่ง
มันจะทั้งประเทศนะฮะ
โอเคช่วยตามให้อีกทางดีแล้วก็เขารวมตัวกันนี่เป็นถูกตามนโยบายกระทรวงเกษตร
ครับ
เพราะเราอยากให้รวมกลุ่มกันทำแปลงใหญ่
ครับ
เพราะถ้าต่างคนต่างทำมันก็ถูกกดราคาอันนี้รวมกันขายได้
ครับ ครับ
ได้ค่ะ
มันเหมือนชาวสวนยางอ่ะถ้าต่างคนต่างทำก็ ต่างคนต่างโดนกดแต่ถ้ารวมกันเป็นกลุ่มและประมูลทีเดียวก็ราคาก็ได้ดีนะครับ
ครับครับครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคดีแล้วครับ นะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่
ได้
รัฐบาลอุดหนุนนะ
ครับครับ
ครับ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 
สมุดไปเช็ควันจันทร์
ครับ
เช็คแล้วนี่ว่าได้นี่
ครับอ่านแล้วอ่านแล้วเข้าใจแล้ว ครับ ก็
นี่ไง นะ
ดู
โอเค
ก็ดูส่วน